มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบคูๆผ่าน indicator MACD กัน เช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไรไปดูกันเลยนะครับ เป็นหุ้นสเปคแรงใน SET Index Thailand นะครับ หุ้น SUN นะครับ หรือว่าบริษัท Sun Sweet Public Company Limited ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยหุ้น SUN นะครับเขาเป็น บริษัทผู้ประกอบกิจการ ผลิตและจำหน่ายข้าวโพดหวานแปรรูปนะครับผม แล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปสินค้าการเกษตรอื่นๆ ภายใต้สินค้าของบริษัทที่ชื่อว่า KC แล้วก็ภายใต้สินค้าของลูกค้าที่เขารับจ้างผลิตนะครับ รวมทั้งธุรกิจจัดหาและจัดซื้อมาจำหน่าย เป็นผลิตภัณฑ์อาหารแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแบบครบวงจรนะครับ โดยตัวงบการเงินนะครับ รายได้โอ้เติบโตดีครับ รายได้เติบโต 25% year on year เมื่อเทียบ ปี 2023 กับปี 2022 นะครับ ตัวกำไรเติบโตถึง 185% year on year เลยนะครับ ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น 64% year on year นะครับ ตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น 20% year on year เรียกว่ารายได้กำไรโตดีนะครับ PE ก็อยู่ที่ 10 เท่าครับ น่ารักน่าลุ้นนะครับ ราคานี้ก็แปลผลง่ายๆลงทุนกัน 10 ปีคืนทุนถ้าไม่โตกว่านี้นะครับ PBV Book Value ตึงๆ อยู่ที่ 2.81 เท่านะครับ แปลผลง่ายๆถ้าเทียบ Asset ที่มีในบริษัทเข้าซื้อราคานี้ก็ได้แพงกว่าเจ้าของประมาณทั้ง 2.8 เท่านั่นเองนะครับ แต่ตัวที่โดดเด่นคือ DE ratio นะครับหนี้สินต่อทุนค่อนข้างต่ำนะครับ ผมได้น้อยกว่า 1 เกณฑ์นี้ได้แค่ 0.45 เท่าเท่านั้นนะครับหนี้สินน้อยเช่นนี้ก็ในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้ก็น่าจะเหนื่อยน้อยหน่อยนะครับยิวปันผลมีมาให้ดีเยี่ยมที่ 5.88% ต่อปีนะครับ เพื่อใครสนใจหุ้นทางด้านการเกษตร แปรรูปสำเร็จรูปอย่างหุ้น Sunsweet ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเชิง VI ทำการบ้านกันก่อนลงทุนได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนใดไม่สนใจเชิง VI ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยนะครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame มันพบว่ามีการ ตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไป มี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำเป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame มันเพื่อนๆที่เล่น Time Frame มันก็ต้องขายตั้งแต่ histogram สีแดงแท่งแรกปรากฏแล้ว ก็ต้องมือว่างไว้ก่อนรอสัญญาณเข้าซื้ออีกรอบนึงนะครับ ซึ่งก็น่าจะใกล้แล้วครับ เมื่อดูจาก MACD เส้นสีน้ำเงินนะครับ เริ่มโค้งขึ้นมาจะตัดแดงเชิดขึ้นเลยนะครับ แล้วก็แท่ง histogram แท่งสีแดงนะครับที่เคยลึกแล้วก็เป็นสีแดงเข้มก็กลายเป็นแท่งตื้นที่เป็นสีชมพูนะครับ บ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณขาลงที่กำลังจะกลับตัวเป็นขาขึ้นหรือเปล่านะครับ เมื่อไหร่ปรากฏแท่ง histogram แท่งสีเขียวแท่งแรกปรากฏก็เข้าซื้อ follow buy ได้เลยทางเทคนิคนะครับ สามารถ adapt ใช้ได้ทุก time frame นะครับ ไปดูภาพระยะกลาง time frame week นะครับ time frame week เป็นสัญญาณขาขึ้นนะครับ มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำเป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะกลาง time frame week เพื่อที่เล่น time frame week ก็ต้องเข้าซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อนรอสัญญาณ take profit ทำกำไรตอนที่ MACD น้ำเงินตัดแดงลงแล้วก็ปรากฏแท่ง histogram แท่งสีแดงแท่งแรกก็ขายได้เลยทางเทคนิคนะครับ ไปดูตัว time frame day ภาพระยะสั้นนะครับ time frame day เป็นสัญญาณขายนะครับ มีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพระยะสั้น time frame day เพื่อที่เล่น time frame day ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไว้ก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดนะครับ วินัย mindset money management การทำตาม indicator และ time frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัด ก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันนะครับสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ และถ้าเพื่อนๆ ชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ